พี่หนุ่มมีความเห็นยังไงกับแนวคิดเรื่อง rentvesting นะครับซื้อบ้านนอกเมืองปล่อยเช่าแล้วตัวเองเช่าอยู่ในเมืองบ้างครับมีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษบ้างครับนอกเหนือจากเรื่องที่ต้องระวังแบบการปล่อยเช่าทั่วไป จริงๆแล้วผมเองก็เป็นคนที่ใช้วิธีนี้นะครับตอนนั้นฟังไอเดียของโรเบิร์ตคิโยซากิเนาะ เราก็เลยทำบ้านเช่าก่อนแล้วตัวเองก็เช่าบ้านเขาอยู่ แล้วก็ส่วนต่างค่าเช่าที่เราทำบนบ้านของเราที่ปล่อยให้คนอื่นเช่าเนี่ยเราก็เอามา จ่ายเป็นค่าเช่าให้กับบ้านที่เราอยู่อาศัย จริงๆแล้วโดยหลักการตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดเลยนะครับสามารถทำได้ นะฮะ สิ่งสำคัญที่เราอาจจะต้องดูก็คือเรื่องของ การเช่าการปล่อยเช่าเนี่ยแหละเนาะว่ามันมีรายได้สม่ำเสมอหรือไม่อย่างไร นะฮะไม่งั้นมันก็อาจจะต้องเป็นภาระรวมไปถึงการที่จะต้องมีการคิดถึงเรื่องเงินสำรองไว้บ้างว่าถ้าเกิดบ้านที่เราปล่อยเช่านะมันเกิดไม่มีคนเช่าขึ้นมานะเราก็จะต้องจ่ายทั้งค่าเช่าแล้วก็ค่าผ่อนด้วยใช่ไหมก็ต้องมีการเตรียมเงินสำรองไว้ โดยปกติผมไม่ค่อยห่วงนะถ้าเราเลือกทรัพย์สินเพื่อการให้เช่าเป็นดูอัตราห้องเช่าอัตราบ้านเช่าที่เป็นไงฮะ อัตราความเสี่ยงต่ำนะอัตราห้องว่างต่ำๆนะสองค่าเช่าสามารถเอาชนะเงินผ่อนได้นะฮะสามอยู่ไม่ไกลเกินไปในระยะที่เราสามารถไปดูแลได้ นะครับเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆเราไปตรวจสอบดูแลหรืออาจจะมีเอเจนต์คอยดูแลอะไรต่างๆให้กับเราได้ นะครับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะก็เป็นวิธีการในการที่เราจะสร้างทรัพย์สินสร้าง passive income ก่อนที่เราจะซื้อบ้านของตัวเองของผมเนี่ย ทำทรัพย์สินให้เช่านะ สองสาม หลังเก็บค่าเช่าหักส่วนต่างจนค่าเช่าส่วนต่างตรงนี้เนี่ย เอามาจ่ายบ้านที่เราจะกู้ซื้อเพื่ออยู่เองในอนาคตนะในสุดเราก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินของตัวเองเป็น passive income ที่เลี้ยงตัวมันได้นะครับแต่ต้องมีความรู้เรื่องการลงทุนดีๆนะต้องศึกษาเยอะๆนะครับ